ตั้งใจว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ไปอั่นแก้บนนั่นน่ะ
อ่า อ่าหมองหลายๆเจ้
บ่มีเลยแหม
โอ้โอ้มันก็ดังเนาะ
หาหนึ่งก็บ่มี
อ่า หาหนึ่งก็บ่มี
บัดนี้ไปเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีกันนะแล้วขอเด้อปู่ขอเลขท้ายนั่นเด้อปู่
อ่า
มันไปได้เก้าสองอ้าวสิไปซื้อไส
อ่า <laughs> ไปหาไสล่ะเจ้
สิไปหาไสมาหายากแต่แต่ดอก้
โอ
ทั้งซื้อแม่นแต่ซุมมันเจ้าของฝันนั่นล่ะสะดอกฝันว่าจะผ้าห่มขาดนี่ล่ะสะดอก
อ่า เอาวัดโอ้ผ้าห่มขับ
เออฝันว่าไปเรียกผ้าห่มผ้าห่มจะขาดขาดอยู่กลางโจงโปงอยู่
โอ้ หูบ่เลอะ
ก็เลย ก็เลยไปเตียน ห้า
อ่ะ
ศูนย์สี่
โอ้
เออห้าศูนย์สี่
ซื้อได้แม่นบ่แม่เลขตัวนี้
เออซื้อได้อยู่เลขตัวนี้ห้าศูนย์สี่นี่
อ่า โอ้
ซื้อแล้วห้าศูนย์สี่บาดนี้กับอันฝันไว้นายนั่นมาหาอันมันเคยมันออกพศเกิดเพิ่นกับอันนั้นเราฝันได้หกสิบเก้าปีแล้วเกิดพศห้าศูนย์
โอ้ เออ
ตายแล้วได้นายนั่นมาหา
เพิ่นมาหา
เอามาขอเข้าห้องน้ำ
อืม
บาดนี้ก็เลยซื้อ เก้าศูนย์น่ะซื้อล่าง
เออ
ซื้อแล้ว
อื
มันมันมันละทีมันเคยมันออกจังซั่น
ม อ่า
โอ้ย เอา
โอ
นับนับ้
เอออันอันแต่ว่าเลขอันโอ้เออพอพอเซียนว่าให้ฟังแต่เลขกันล้านน้อย
ไปเลย อืม
เอออะไรแม่
เว้าแล้วบ่
เอาแล้ว
อืม
เจ้ เอาแล้วก็แล้วก็แม่เขาสิว่า
เออบ่เป็นบ่บ่ลงคลิป
เอาไปยังไงแม่
บ่ต้องเว้าแม่
อ่า เอา
บ่ลงติ
สำหรับของแม่เนาะ
เออ
มาย้ำให้โคกที่ให้
จ้า
อ่าแม่ยัดเนาะ
ครับผม
จ้า
แม่ยัดครับผม
แม่อยากก็ซื้อเก้าศูนย์กับห้าศูนย์สี่เท่านั้นล่ะ
เก้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์สี่
เอ้า
จ้า
โอ้ย่ำมาย่ำคักบ่แม่ นี่จังไหน
เอา เอากระตีนะเอาอันนั้นเด้อันบัดอันห้าศูนย์สี่ผ้าห่มขาดนั่นล่ะ
ฮะ โอ
โอ้
อันผ้าห่มขาดอยู่กลางนั่นล่ะ
้
บัด
เออ
อืม
ผ้าห่มก็เป็นหาแม่นบ่ล่ะ
เออ
บัดมันมันสี่แก่นะก็เลยตีห้า
เออ
อ่า
ศูนย์สี่
มันมีสามผืนนี่แม่
เออมันสามผืนอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันทั้งขาดผืนหนึ่งผืนสุดท้ายล่ะขาด
เออ เออ
โอ้
อืม
โอ้บักคอตัวแรงมันนี่
หูเบลอเลยตีแม่
อืม
ฮะ
หูบ่ไงเลย
โอ้บักแยงเลยปลืบอยู่กลางเลย
กวน กวนจึงปึงอยู่เลย
คนปึงอยู่กลางเลย
เออ
เออโธ่
นั่นก็เลยว่าสิแม่นศูนย์อยู่กลางคือแตะกี้บ่ซั่นเด้
โอ
เออ
ความฝันนั่น
้
อืม
อันอันนี้ล่ะมื้อนั้นอันก็ว่าอันสอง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 ห้าศูนย์นี่ล่ะอันอันตีที่แรก
เออ
อ่า
บาดนี้ก็เลยก็เลยไปเสี่ยงไว้กับกับพันดีกับพันอยู่หั่น บาดนี้มันเอา มื้อนั้นเลยมาตีไว้เอาห้าศูนย์สี่
หึ
ฝันฝันดีอยู่
เอามาเอาเอาหาศูนย์ที่ไปเสี่ยงสมมุติยังไงแม่
เอาห้าศูนย์สี่ไปเสี่ยง
ก็เลยฝันดี
ฝัน ฝันดีอยู่
โอ
อื้ ม
ฝันเป็นตาถือกอยู่
โหเป็นตะถือกด้วย
อ่า
อืม
กับเก้าศูนย์ล่างหั่นล่ะ
เออ
โอ
จบ
้
ห้าศูนย์สี่
จ้ะ
โอ้เพิ่มไปคือห้าศูนย์สี่
อืม
เออเพิ่มเพิ่มห้าศูนย์สี่เนี่ย
อืม
แต่ว่าซื้อแล้วนะ
อ่าซื้อแล้ว
อืมซื้อแล้วอืม
เออ
ตัวนี้ซื้อแล้ว
ตอนนี้ซื้อแล้ว
อ่า
บัดนี้กันสิคืนนั่นไปใส่อันนั้นซันวาน
เออ
ตั้งสิไปซื้อน้ำมันแต่ว่าเลขอันของหลานชายน้อยเพิ่นไปโกงกันกับพ่อกับพ่อเซียนเด้
อ่าศูนย์สี่
เออ สร้างมันแม่มันมีสิทธิ์โกงกันได้ไม่มีหยังดอก
เออมันมันตรงกันได้เนาะ
เออ
อืม
เออนี่ล่ะ
ห้าศูนย์สี่
อืมย้ำโค้งสุดท้าย
ห้าศูนย์สี่ โค้งสุดท้ายเอาห้าศูนย์สี่นี่ล่ะ
โอ
อื้ ม
มันจังบ่อั่นอึดหม้องซื้อ
เออ
เออ เอาตัวมันซื้อยังไงล่ะน้อยแม่ โอ้ยเออบางสื่อ
บัดนี้เห็นอยู่ในอ่างอั่นสิไปหากันนะอั่น
เออ
หาหนึ่งอั่นสิไปหานั่นอยู่ในอ่างก็เห็นนั่นสองหาหนึ่งเนาะ
โอ
อยู่ในอ่างนั่น้บัดนี้ไปหาก็บ่มี
เออ โอ
เมื่อวานลอต้เตอรี่หนองเบิดหนองบัวก็บ่มี
อืม
โอ้ปิดเมืองซื้อกับบ่พอ
อือ
โอ้
อันสองตัวอยู่ในอ่างหาเก่ากันยังไงคือเก่า
ยังคือเก่าตัวพอเซียนตัวเห็นหาเก่า
โอ้ครับผมเอา
อ่า อืม
อืมห้า
คันไปเห็นหาหนึ่งพอเซียนไปว่าเก้าล่ะนั่น
อ่า
โอ้หาเก้าหกหกหาแปดหกหาอยู่นี่อยู่
น่ะ จ้ะ
อืม
ซื้อว่าซื้อหาศูนย์สี่เราฝันเขาเจ้าเอาหยังบ้าถูกไหม
<laughs> ฝันอยู่ฝันกิน
บ่เขาเจ้าเฮ็ดซื้อว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาให้
เออ เออ
บ่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเจ้าเห็ดมาให้เขาเจ้าเห็ดมาให้มึงเขาเจ้าไปจิบเห็ดเขาเจ้า
นี่หยังก่อน อ่า
เออ
แข้งตาให้เบิ่ง
โอ
เออ้
เครื่องแต่ตาแต่ก็มันออกหาศูนย์นั่นล่ะ
เฮ็ดนี่
อืม
คันเห็นเฮ็ดนี่
เออคันคันมันเค้รื่องจังซั่นมัน
โอ โอ้เฮ็ดนี่เป็นหาอ่ากับปลากระตานเป็นศูนย์นั่นบ่แม่
ออกหา มันมา เออเห็ดนั่นก็หกกันล่ะ
โอ้เฮ็ดหาเฮ็ดหก
แต่ว่าเห็ดตะไคร้แหม
โอ้ตะไคร้ติ
เออ
โอ
โอ
เห็ดตะ
้
้
ไคร้นี่เป็นหกอย่างเดียว
โอ้อันนี้เฮ็ดยังสนะเฮ็ดธรรมดา
เห็ดตะไคร้
เฮ็ดตะไคร้ติ
เออเห็ดตะไคร้
เอาคือมีหาศูนย์ซั่นไหม
ห้าศูนย์ก็อันนั้นตัวเห็ดตะไคร้ก็ฝันเมื่อคืนนี้น้องเนาะ
โอ
อ่า
้
ก็สิเป็นหกศูนย์ท่อนตัว
เออ
อ่า
ห้าศูนย์หกศูนย์
อือ
เอาเอาหัวขึ้นหัวลงกันเก้าศูนย์ก็มีหกศูนย์ก็
อ่า
เออนั่นแหละมันเอาเก้าศูนย์เนี่ย
มีครับที่ผม
อืม
ฮะมันเอาหัวลงกันเด้
เอออืม
อ
นั่นเด้
เอาเขียนไว้นำข้าวปฏิบัติอยู่ใส่หกศูนย์ปฏิบัติอีก
ื ม
เออ
อ่า
อืม
อื
มีอยู่ครับ เอฟ ซีครับผม
ม
ออกจังเว้าเพิ่นสิว่าอีกเด้
เออมาออกแล้วค่อย
เอาอัน คันว่าเฮ็ดตะไคร้มันเป็นหกอะครับที่
จ้ะจ้ะมันเป็นหก
อืม
โอ
อืม้
อืม
ครับ
เป็นหกศูนย์นั่นล่ะ
อ่า
อืม
กระตาก็เป็นศูนย์เฮาก็ตีเป็นซั่นแหล้วเนาะ
เออ
อืมเขาเจ้าเอามาให้เบิ่ง
ปากกระตากลมๆสมัยก่อนบ่มีกระตามีแต่กระบุง
อืม อืม
เขาเจ้าเอามาให้เบิ่งว่าติแม่
จ้ะ
แข้งกระต่ายเบิ่งเลย
เขาเจ้าแข้งกับตาให้เบิ่งนั่นนั่นนั่นว่าซั่นได้ได้บ่ถามเขาเจ้า
เออ
เออ
เขาเจ้าก็เลยแข้งกับตาให้เบิ่งได้เครื่องกับตามีแต่เห็ดตะไคร้
อืม
อื
อ๋อ
ม
อ๋อ
จังว่าเอาเลขที่บ่มีหกติซั่นเด้
เอ
อ
อครับผมือืม
ม
หกศูนย์นี่ล่ะ
อืม
อืม
เออหกศูนย์เก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์หกศูนย์นี่ล่ะ
ห้าศูนย์สี่สามตัวย้ำ
จ้า
โอ้ติดศูนย์ตัวนี้เนาะ
อ่า อ่าติดศูนย์หมด
อืม
แล้วก็นั่นห้าเก้าคือเลข อยู่กนอ่างพญานาคก็อย่าลืมหาเก้าหาหกด้วยครับ
อ่า สุด
เอฟ ซี ครับผม
สุดตองหมดเนาะ
ครับผมหกหาก็เอาหัวขึ้นหัวลงเลยครับเด้อ
ห้าเก้าห้าหกหกหกห้าหกห้า
อืม
หกหาก็มีอยู่ในแปดหกหาเนี่ยอืม
อ่า
จังว่าอันนั่นแหละของร้านน้อยนี้มันก็ตรงกันแต่เก่ามันก็
อืม อืมครับผม
อืม
เป๊ะเลยเด้อล่ะ
อ
เออคำ
ืม
คันมันตรงกันเออ
ไม่ได้ตรงกว่านี้ติ
อืม
ก็ก็คือจังหกสามน่ะ
อืม
มันตรงกัน
เออครับ
อืมอืม
ตรงกันฮอดพระไหวเพิ่นตรงวันนั้นน่ะ
ผม เออแมนอยู่มันตรงกันหลายหมอง
เอา
พระไหวก็หกสามพระเซียนก็หกสามอัน
เนาะแม่เนาะ เออ
อ่า
นั้นก็หกสามแม่นบ่
เอาก็ให้มันออกตัว
เออ
เป๊ะเลย
แมงกว่านี้ก็ได้ให้มันออกให้
เออ
เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้มัน
เออ
ก็ไอ้เพิ่นได้บอกเจ้าประมาณเอฟซี
อ่า ให้ตรงกันก็แห้งดี
ก็ได้
อืม
หายาก
อ่า
อืมครับผมอืม
นี่
งวดนี้หายากหาซื้อลอตเตอรี่ก็ยากบ่มี
โอ้เลขตัวนี้ก็ได้
อ่า
บ่ซุมอื่นนั่นล่ะ
โอ้
ตัว
อ่า
แต่
นี้ก็บ่มีเมื่อวานบ่เห็นก็เห็นก็เอาอยู่
หาศูนย์สี่เนี่ย
เออบ่มี
บ่มีติ
ฮะ
ห่วย
อื
คือสิ
ม
อยู่อั่นอยู่หม้องอันอันเขาเจ้าน่ะ
อืม
เขาเจ้าไปโอ๊ยสี่ห้าคนอยู่เด้อไปขายเมื่อวาน
ที่
อายุผู้ลุบติแม่
เออ ผู้รูปเหล่าเมื่อวาน
โอ้ในปูหลุบดิบ่มีติแม่นี่
ไป ไปเออไปอั่นรำถวายเพิ่นก่อนหนึ่งมื้อตัวมื้อนั้น
โอ้ติ
โอ้
โอ้
ฟ้าแดดสงย่างพุ่นล่ะรำเนาะ
โอ
ที่ไปรับ้มาให้ปู่ฟัง
อืม เออ
เออบ่อันบาลูกชายแล้วอัน
อืม
อ่า
อันบาแล้วกันคันได้ไปสิได้รำให้ฟังจักก่อนอยู่ดอกปู่ซั่น
ที่
แล้วก็เลยไปเว้าให้หมอลำฟังเขาก็เลยเชิญไป
โอ้ได้ขึ้นห้านอยู่ตัวนี่
<laughs> ขึ้นเวทีบ่แม่
บ่บ่ได้ขึ้นขึ้นบ่ได้
โอ้
เจ้
ขานี่ล่ะ
<laughs> ขานี่เลยวะติ
โอ
เออ้
อืม
ไปได้รำอยู่หน้าฮ้านเขานั่นแหล้ว
รับอยู่ใต้ห้าน
โอ้อาจารย์
ฮะ
เออ
อาจารย์ไปล่ำให้เด็กน้อยฟัง
อ่า
โอ้เขาละว่าป๊าดอี
<laughs>
เอาครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่หยัดด้วยพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับเนาะห้าศูนย์สี่ตัวเน้นตัวนักตัวฟันครับผมเนาะห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่เนาะฝากตอน เอฟ ซี แล้วก็ศูนย์หกศูนย์เก้าพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามทีมงานมหาเฮงสวัสดีครับ